สะดุ้งสะดุ้ง จุ่มเลย ยาว
เห็นปะ
หลากหลายส่วนเนอะ
ได้หลายบ่
เออค่อยตัวน่ะ
แม่นบ่
เออค่อยมัน
ดึงดึง
ตอนนี้พี่น้องโอ้ย งามๆเลยครับเนื้อสามชั้นครับ จุ่มลงไป น่องลายหายาก
ใช่ น่องลายมันหายาก
นี่ใช้วันละกี่โลเหรอครับ
น่องลาย20 กว่าโลกว่าจะหาได้มันหายาก
ครับ
แล้วพอเย็นมามันก็จะหมดไงเราก็ไม่มีไปขายฝั่งโน้นตอนเย็น
ครับ
เฮียไม่อยู่เฮียหัน
คุณครับทางคุณพี่เพิ่นก็กำลังเตรียมเนาะครับเนาะเครื่องในโอ้ยหอมห่วยๆเลยครับเตะดังทวนๆพู้นแหล้ว นี่ครับ
ไส้อ่อนจ้ะ
โอ้เป็นไส้อ่อนเป็นม้ามเนาะครับฟดรัวๆทางพู้นก็แม่นครับ เฮ็ดไปนำตุ๋นไปพร้อมโอ้ สุดยอดเลยครับ อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะครับเอ็นแก้วตัวเดียวอันเดียวก็มีครับนี่เป็นเนื้อตุ๋นครับอันนี้เป็นเนื้อสามชั้นตุ๋นครับโอ้ย คักอีหลีครับ เจแล้วปุ่มผักบุ้งลงครับสวนหนึ่งครับ นี่ครับช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับลูกค้ากำลังเข้าครับ หลากหลายราคาครับถ้วยเล็กถ้วยน้อยก็มีครับนี่ครับของเราถ้วยจัมโบ้ใหญ่ๆเลย นี่ครับผักบุ้งสวนหนึ่งปุ่มลงไปครับ
ใส่ผักบุ้งครับ
<laughs> แน่นๆครับ สั่งเป็นเกาเหลานะครับนะเกาเหลารวมครับ อันนี้เป็นม้ามครับ ตอนแบบสะใจเลย ใหญ่บักเล่อบักเขอเลยครับอันนี้เป็นขอบกระด้งนะครับเนาะหรือขั้นแท่หน้านี่แหละครับ ตุ๋นเปื่อยแล้ว ยำง่ายแล้วครับ ลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อครับผม ใส่แบบจัดเต็มอะ นี่ครับเนื้อตุ๋นครับ
อันนี้เจ๊ทำให้เองเลย
โอ้ ลาบเอ็นตุ๋นก็มา ตัวเดียวอันเดียวก็มี จัดเต็มครับ เนื้อสามชั้นโกเบ จวดบึ้มเลย นี่แหละน่องลายสดๆ สั่งเป็นลูกค้ารายแรกของมื้อนี้เลย <laughs> มาแต่เช้าเติบครับมื้อนี้ เพิ่นบ่ทันเตรียมอยู่ครับ มื้อนี้เฝ้าเอาเพิ่นซอยให้เลยครับนี่ หั่นกันสดๆเลยทีเดียว อยู่หน้าเตาจังหวะนี้ โอ้ อย่างหอมเลยครับหน้าหม้อนี่ อายห่วยๆจังหวะนี้ เบิ่งถ่ายไปนำกลืนน้ำลายไปพร้อมแล้วครับนี่ นี่ครับเป็นน้ำตกนะครับ น้ำซุปเดือดๆฟดๆนี่แหละ ราดลงไปครับพี่น้องเอ้ย จังหวะนี้ โอ้ย สะดุ้งยงๆๆเลยครับ เนื้อน่องลายนี่ คักอีหลี หอมห่วยๆ โอ้ย
มาครับบัดนี้พี่น้องแซ่บๆนำกัน เบิ่งเพีย โอ้ ได้การขนาดเลย จัดหนักจัดเต็ม สะใจกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาลองซิมน้ำซุปจักหน่อยเนาะ หอมหอมเนื้อ <laughs> น้ำลายแตก รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมนะครับเนาะ นวลๆ ใส่ดูว่าบ่ต้องปรุงกันเลย น้ำซุปเพิ่นแซ่บแล้วครับ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำจิ้มเอา น้ำจิ้มกินกับเอา เต้าหู้ยี้ เนี่ยใส่ไปอย่างละเล็กละน้อย เบิ่งบักพริกครับเดี๋ยวพริกเป็นครัวเองตำหยาบๆก็แจ่มดี นี่ครับน้ำส้มเพิ่นเป็นน้ำส้มพริกดองนะครับ เข้มข้นเข้มข้นขนาดเลยเดี๋ยวสะใจเลยล่ะเนี่ยส้มพริกดองครับน้ำปลาน้ำมา ยาวกันเลยครับบัดนี้พี่น้องเป็นเนื้อสดครับ เป็นเนื้อน่องลายนะครับเนาะเดี๋ยวจุ่มมันไปจักหน่อยสะดุ้งสะดุ้งบ่เป็นบางเนี่ยตอนหนาเลยจุ่มเลยยาว กดได้เลย แบบฉบับ ก๋วยเตี๋ยวอีสานบ้านเฮา บ่พลาดครับบักพริกนี่ บ่ได้จี้บ่เป็นหยัง ใส่กับกะปิเนาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าตักออกก่อน <laughs> เนี่ย ตัวเขากัน พริกกะปิเนี่ยเขาก็ดีแท้แล้วก๋วยเตี๋ยว ในการเลย ตอนนี้พี่น้องโอ้ย งามๆเลยครับเนื้อสามชั้นครับ จุ่มลงไป กดได้เลย ใส่ซอสไม่เปลืองเลย
เดี๋ยวเป็นลังอยู่
สังเกตครับพี่น้องมีหลากหลายชิ้นส่วนเด้ คุณนะ มีขอบกระด้ง ขอบกระด้งก็มี ใส่อ่อนก็มี โอ้มันครับม้าม สิ้นสาใจเลย ยังอีกเอ็นแก้ว นี่เนื้อตุ๋นชิ้นงามๆครับ มันลงไป สวยเลยแล้วบาน ยังแจ่มอ่ะ ได้การครับ
กินผู้เดียวเบิดเรากินสองคน
คนเดียวบ่เบิดครับต้องมาซอยกัน
เป็นยังไงเนี่ย กินก่อนนะ เห็นบ่
หลากหลายส่วนเนอะ
ได้หลายบ่
เออค่อยตัวน่ะ
แม่นบ่
เออค่อยมัน ตัวเดียวอันเดียว
หน่อย หน่อยของกู
เออเอิ้นจะบ่อยากเลยเลย
นี่มันเหนียว สองอย่าง อะไรเนี่ย
โอ้มาพร้อม จัดหนักจัดเต็ม
โป๊เข่าเห็นบ่
เอาเดี๋ยวไปบ้านนี้สดเลยไหม
อุ้ย มันคำไงบดได้อยู่ ตอนนี้ได้สองหลัง นี่ เห็นปากยังบ่ทำ เพื่อเนี่ย
มันกรอบๆพอดีนะครับเนื้อ น่องลายเนี่ย เตรียมเลยเอามาทุกสิ่งทุกส่วน ตอนหม่ำเนี่ยอลังการนี่เลย สาใจขนาดเลย อ๋อมีชิ้นส่วนได้อีก เนี่ยชิ้นงาม ลูกชิ้นพร้อมเนาะ น้ำจิ้มหาดไปเนี่ย หาดลงไป ลุย ข้างล่าง
ผัก
ผักบุ้งแบบเปลี่ยมๆเลยอ่ะ ลืมบ่ได้ที่ยาวพริก สุดครับสุดครับ
อันนี้กูไม่ได้กิน นี่อย่างน้องไล่มัน เงินวะ เป็นเยิม
ให้ฟีลแบบคล้ายๆกินแจ่วฮ้อนเลย
แล้ว อ่ะ คือบ่ได้แน่แซ่บเลยวะ
มันเว้ย
อืม อืม ดึง
คักขนาดคักขนาด
ยอดนะ
สุดจัดเลยครับพี่น้องเอ้ย เรื่องใส่เบาโจไปยกใหญ่แล้วยังบ่ทันเบิดอยู่ ครับขอบกระด้ง สวยๆ ใส่วัน น้องไล่ ลูกชิ้น เด้อ
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดอีเลย มีสัตว์เหรอพี่น้องเอ้ย ได้การครับได้การครับ โอ้ อิ่มครับพี่น้อง สัตว์เกียงเลย นัวครับ ใจพ่ออยากขอห่อน้ำซุป เอาน้ำซุปไปใส่ต้มมาม่าเนาะบ่าวโจเนาะ
เนี่ย
นี่ครับ เมนูอาหารร้านเพิ่น ก๋วยเตี๋ยวน้องเบียร์ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สาย1ครับ เนี่ยเมนู นี่หลากหลายชิ้นส่วนครับมีเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นตัวเดียวอันเดียวเนี่ยสดน่องลายขอบกระด้งม้ามใส่ตับ เทียบเลย นี่เป็นสนนราคานะครับ นี่ มี400 200 40 50 60ราคาธรรมดาก็มีครับ นี่ครับจัมโบ้80 100หม้อไฟชุดนี้ครับเต็มๆเนี่ยเคยมาไทยเทื่อนึงแล้วครับเนี่ย300ไปก็บ่เป็นครับกินผู้เดียวเมื่อนั้น นี่ครับสำหรับที่เขากินมื้อนี้เป็นส่วนนี้นะครับเนาะสองคนมีโปรโมชั่นข้าวฟรี ข้าวฟรี4ถ้วยกินได้2ถ้วยไปว่าเป็นแล้วครับเซ็นฟรีพร้อม เอานี่แหละครับมีเบอร์โทรนะครับเนาะไปหามาแวะได้ครับอยู่พุทธมณฑลสาย1ครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์ ไปบ่ถือมาบ่ถือเปิด map เลยครับ Google Map มี search เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้องเบียร์สาย1ขึ้นมาฮอดร้านเลยครับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปได้เพียงตัวนี้ครับมาพอกันใหม่คลิปหน้าครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงให้ใจกันเลยนะครับสวัสดีครับ